รถไฟฟ้าคันใหม่ล่าสุดจาก Honda ดีไซน์ดุๆออกแบบโดย Honda อเมริกา วิ่งไกลสุด 483 กิโลเมตร ไม่รู้จะถึงไหมนะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ในงาน Japan Mobility 2023 นะครับซึ่งถือว่าเป็นงานโชว์ตัวรถใหม่ครับที่ใหญ่ที่สุดของค่ายญี่ปุ่นนะครับเราจะมาดูกันว่าวันนี้ครับทาง Honda เนี่ยเขาได้เอารถ1คันครับมาโชว์ตัวที่นี่เรียบร้อยแล้วและมีความน่าสนใจยังไงแน่นอนว่าต้องเป็นรถไฟฟ้าครับเราจะพาทุกคนไปดูกัน แถมคันนี้เลยครับ คันนี้คือ Honda Prologue นะครับ รถ SUV ไซส์ใหญ่นะครับ ที่ทาง Honda เนี่ยเขาเปิดตัวมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาโชว์ตัวในอเมริกามาก่อนแล้วก็จะเริ่มส่งมอบจริงเนี่ยช่วงต้นปี 2024 ถามว่าทำไมเขาไปโชว์ตัวที่อเมริกาก่อนที่ญี่ปุ่นนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าคันนี้ออกแบบโดยทีมครับ Honda อเมริกานะในลอสแองเจลิสนะครับ และนอกเหนือจากนี้เนี่ยเจ้าคันนี้เองจริงๆเนี่ยมันใช้พื้นฐานนะครับ Ultium ตัวเดียวกับ Blazer EV ของค่าย Chevrolet เพราะอันนี้ครับใช้พื้นฐานของทาง GM ซึ่งเป็นแนวทางของ Honda เขานะครับในการพัฒนารถไฟฟ้าร่วมกับค่ายอื่นๆอ่ะเราดูดีไซน์ภายนอกกันเลยครับลองดูด้านหน้านะ มาในแนวเหมือน Honda ยุคใหม่ดูดิ มันมีความดูดีนะครับความหรูในตัวของมันนะดูกระจังหน้าครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้แล้วก็ Honda โลโก้ข้างหน้าครับเป็นสีเงินแน่นอนครับว่าต้องมาพร้อมกับกล้อง 360 องศารอบคันครับและดูเซ็นเซอร์ครับด้านล่างเนี้ยระบบความปลอดภัยให้มันครบ ใช้กันชนด้านล่างนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกเนี่ยเป็นแบบ LED นะครับ ตกแต่งแบบนี้นะแล้วก็ตัดกับสีเงินเมทัลลิกที่กันชนตรงนี้ด้วยเพิ่มความหรูหราสีขาวมุกสวยดีนะครับมิติตัวรถให้มาลองดูด้านข้างแบบนี้ครับเป็นไง คันจริงเหมือนคันจะเล็กนะครับแต่ต้องบอกว่าคันนี้ยาวมากนะครับยาวเนี่ยแตะเกือบระดับ4เมตร9นะครับตัวรถเนี่ยกว้างเกือบ2เมตรนะครับถ้าเทียบมิติเนี่ยกับ Honda CR-V ที่คนไทยคุ้นเคยเนี่ยเจ้าคันนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยจะยาวกว่า Honda CR-V อยู่ประมาณนึงนะถ้าเทียบเป็นหลักเซนติเมตรแล้วเนี่ยยาวกว่าถึง 18 เซนนะครับตัวรถกว้างกว่า 12 เซนที่สำคัญครับฐานล้อเจ้าคันนี้ยาวระดับนะครับ3เมตร9เซนหน่อยๆถ้าเทียบกับ Honda CR-V เนี่ยฐานล้อยาวกว่าเนี่ยถึง 39 เซนเลยทีเดียวเพราะรถไฟฟ้าครับเขาต้องขยายฐานล้อช่วงนี้ออกให้ยาวที่สุดเพื่อเป็นพื้นที่วางแบตเตอรี่แต่เขาจะมาลดครับความยาวด้านหน้ากับด้านท้ายเนี่ยลงนะครับให้ตัวรถเนี่ยความยาวโดยรวมเนี่ยมันไม่ยาวจนเกินไปนะครับต้องบอกว่าคันใหญ่มากนะแต่ว่าความสูงของตัวรถเนี่ยจะเตี้ยกว่า Honda CR-V ลงนะครับประมาณ5เซนติเมตรเพราะฉะนั้นแล้วมิติโดยรวมของตัวรถเนี่ยมันเลยดูมีความแบบกลมกล่อมนะสมส่วนมากขึ้น ดูสวยนะครับให้ไปดูที่ล้อดีกว่านะครับ ล้อของเจ้าคันนี้ครับเป็นล้อเนี่ยขนาด 21 นิ้วนะยางอันนี้เป็นยาง Bridgestone นะครับ Alenza นะตัวหน้ายางขนาดเท่าไหร่นะ 275/45 ขอบ 21 เฮ้ยยางเนี่ยหน้ากว้างใช้ได้เลยนะครับแล้วลองดูครับ ปัดเงา two-tone แบบนี้เฮ้ยลายสวยนะอยากได้มาใส่รถ Honda ที่ไทยว่า Honda CR-V นะครับจานเบรกเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วดูด้านข้างครับช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับแล้วต้องบอกว่าตามสเปคที่บอกเนี่ยเป็นมาตรฐานอเมริกาด้วยนะเดี๋ยวไปเล่าเรื่องขุมพลังให้ฟังทีหนึ่งดูกระจกมองข้างครับ เป็นสีดำเงา ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวลองดูซิแถมแดมอ้าว blind spot มาแล้วนะฮะ ใครที่แซวว่ารถมี blind spot หรือเปล่าคันนี้มีมาให้นะครับและสังเกตว่าสัญลักษณ์เซ็นเซอร์เนี้ยมันใช้ไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับอาจจะเป็นการพัฒนาขึ้นมาใหม่หรืออัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่ก็ได้ทาง Honda เองเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลตรงส่วนนี้ออกมานะครับแล้วลองดูเส้นสายดิมี roof rail ครับเป็นสีดำเงาอยู่ทางข้างบนนะครับมือจับประตูสวยอะดูดิมันอันใหญ่มากเลยนะเนี่ยมันยื่นออกมาจากตัวรถเยอะตรงนี้ครับก็เป็นแบบ smart key นะครับเปิดมาอย่างนี้อ๋อทั้งชิ้น อ๋องานดีนะครับการตกแต่งเนี่ยไม่ได้เน้นชุดโครเมียมนะสังเกตว่าเป็นแบบสีดำเงาทั้งหมดเลยของตัวรถและชายด้านล่างครับของประตู สังเกตนะก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนกันเวลาเปิดประตูปุ๊บ เอ้ยดีไซน์ดีนะตามสไตล์รถ SUV เห็นไหม ขอบประตูเนี่ยมันจะคลุมลงไปถึงชายด้านล่างนะครับทำให้เวลาขับลุยมาเนี่ยเราก้าวลงจากรถไม่ต้องกลัวขากางเกงเลอะกันเลยปิดลงมาอย่างนี้ได้นะครับโอเคแล้วก็เส้นสายครับเสาด้านหลังเนี่ยท้ายรถลองดูครับ มันมีความสวยงามอ่ะ ทำไมพอมาเป็นเวอร์ชันอเมริกาแล้วมันสวยนะที่เขาออกแบบและแน่นอนครับด้านบนเนี่ยก็ต้องเป็นกระจก panoramic sunroof ขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมกับเสาอากาศครีบฉลามและสปอยเลอร์เนี่ยมันเป็นสปอยเลอร์แบบ เบาๆอ่ะละมุนละมุนไม่ได้เยอะมากอ่ะแต่ถือว่ากำลังดีดูดิ มันมีความผู้ดีขึ้นฮะดูลงตัวสวยใช้ได้แล้วก็มีแบบปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ลองดูดีไซน์ด้านท้ายครับของเจ้าคันนี้นะครับ เป็นยังไง ชอบกันไหมนะครับ มันมีความแบบบึกบึนเนาะ ต่างจากรถ SUV ทั่วไปนิดหนึ่งและไฟท้ายครับเป็นแบบ LED detail ภายในตัวโคมเนี่ยสวยใช้ได้เนี่ยแล้วก็มีคำว่า Honda Prologue Elite นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังเห็นไหมมีมาให้นะครับ4จุดแบบนี้ และดูดิ detail ของไฟทับทิมสะท้อนแสงครับ มันมีความเว้าเข้าไปในกันชนนิดนึงอ่ะเพิ่มมิติของตัวรถ แล้วลองดูเส้นสายด้านข้างนะโอ้มองไปดิเฮ้ย เนียนเนียน สวยอ่ะคือมิติพอมันเป็นอย่างนี้ครับตัวรถมันกว้างขึ้นยาวขึ้นแต่ว่ามันเตี้ยลงเนี่ยมันทำให้ดูลงตัวกว่า Honda CR-V แล้วดูล้อดิ ใหญ่มากเห็นไหม275เนี่ยขนาดจะใหญ่แบบนี้เลยนะครับอ่ะว่ากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวรถกันดีกว่า และนี่ครับคือภายในของเจ้า Honda Prologue นะครับ ต้องบอกว่า Honda Studio ในอเมริกาเนี่ยเขาออกแบบ สวยดีนะ คือแม้ว่าจะเป็นพื้นฐานนะครับของตัว Chevrolet Blazer EV เนี่ยเอามาครอบกระดองข้างนอกใหม่เนี่ยให้เป็นรถ Honda แต่เขาเนี่ยถ่ายทอดกลิ่นอายของ Honda มาได้แบบเต็มๆนะครับจอกลางครับนี่เป็นแบบดิจิตอลนะแต่เขาไม่ได้เปิดอยู่นะครับขนาด 11.3 นิ้วนะก็แน่นอนครับก็มีความคล้ายๆกับ Honda Accord อะไรแบบนั้นเลย แล้วก็ตัวลำโพงเองนะครับเป็นลำโพง Bose 12 ตำแหน่ง นะครับสังเกตได้ว่าตรงนี้เนี่ยเขามี Head Up Display ให้มาด้วยนะอันเบิ่มๆและนี่ก็เป็นจอมาตรวัดดิจิตอลนะครับการตกแต่งโทนสีเนี่ยจะเป็นโทนสีออกแนวแบบครีมๆหน่อย นะครับเนี่ยลองดูวัสดุเฮ้ยแบบบุนุ่มนะเฮ้ยตรงนี้ก็บุนุ่มดูดิเฮ้ยมันมีความนุ่มเนียนดีกว่า CR-V ในบ้านเรานะแล้วก็สลับกับ Piano Black ตรงนี้ครับแล้วก็ trim เนี่ยสีเงินเงินแบบเงินจริงๆนะเงินแบบเงินเงินตะโกน สีเงินเนี่ยชัดมากแต่ต้องรอดูคันจริงอีกทีนะครับว่าอาจจะมี detail ที่แตกต่างจากคันนี้ที่เราเห็นพวงมาลัยเนี่ยทรงสวยนะครับแบบ grip เนี่ยหนามากดูดิ เฮ้ยกระชับมือเนี่ยขนาดผมมือใหญ่มากเลยนะแล้วก็ตกแต่งด้วยคล้ายๆกับ satin chrome แบบนี้นะครับ คอนโซลครับเป็นแบบ 2 ชั้น มาพร้อมกับ Wireless Charger นะครับแล้วก็ช่องเก็บของอยู่ตรงนี้นะครับสีเนี่ยจะเป็นแบบ Two Tone นะครับออกแนวสีน้ำตาลนะครับตัดกับหนังสีดำแต่ก็เบาะเนี่ยเป็นแบบเจาะรูแบบนี้นะครับเบาะคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้าด้วยนะครับปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางบวกด้านหลังอีก 4 ทิศทางนะแต่เสียดายว่าเขาไม่ให้เรานั่งนะครับดูพนักพิงศีรษะครับนะมันมีความแบบยื่นมาข้างหน้านิดนึงแต่ว่าปรับได้นะครับว่าจะเอาแบบเอียงมากเอียงน้อยขนาดไหนตะเข็บครับเดินด้วยสีดำทั้งหมด รูปทรงมันแปลกๆนะเหมือนแบบเขาใส่สลับกันอะข้างหน้าข้างหลัง นะฮะ จะเป็นแบบนี้นะลองไปดูหลังคาครับ หลังคานี่อย่างที่บอกครับเป็น panoramic sunroof บานโต 2 ตอนนะครับวัสดุด้านบนตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นผ้านะ ให้ลองเข้าไปดูตรงนี้เป็นผ้า เนื้อแบบ ไม่ถึงกับขนาดนุ่มมากนะครับแต่ก็ไม่ได้หยาบกระด้างนะมีความฟองน้ำเบาๆเฮ้ยกระจกมองหลัง ดีไซน์ใหม่อะ shape สวยอยู่นะ ตัดแสง auto ครับพร้อมปุ่มต่างๆครับปรับซันรูฟอยู่ด้านบนแบบนี้ นี่ครับ แผงกันแดด เฮ้ยไฟอย่างนี้ นะ ดูดีใช้ได้ครับแผงข้างประตูครับ ลองดูดิ มันมีความแบบ Honda นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นหนังเฮ้ย หนังดีเหมือนกันที่บอกอ่ะดีกว่า Civic ตรงนี้มือจับ Satin Chrome โหเด้งแรงกันนะอันนี้ Memory Seat ครับ2ตำแหน่ง อารมณ์ประมาณนี้อ่ะ พวกไฟต่างๆนะครับ Parking Brake เบรกมือไฟฟ้าอยู่ทางด้านนี้นะครับเกียร์คันนี้มาแปลกฮะเกียร์อยู่ตรงนู้น นะครับ เห็นไหม เกียร์อยู่ที่คอด้านขวาของพวงมาลัยเหมือนรถยุโรปก็แน่นอนครับเอาแพลตฟอร์มเข้ามาใช้นะการบังคับควบคุมต่างๆนานาเนี่ยมันก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับ นะไฟปัดน้ำฝนไฟเลี้ยวทั้งหมดครับอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะ และคันนี้เป็นรถพวงมาลัยซ้ายอยู่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับเบาะด้านหลังกันดีกว่า ฐานล้อครับแน่นอนคันนี้ครับระดับ3เมตรครับกับ9เซนนะครับถ้าให้เป๊ะๆคือ 3.094 เมตรอ่ะนะฮะ มันก็ส่งผลให้พื้นที่ในห้องโดยสารเนี่ยมีความกว้างขวางมากยิ่งขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะครับ นี่เลยโอ้โห ตำแหน่งครับสังเกตได้ว่า เบาะเนี่ยจะมีความลาดลงมาตรงนี้พอสมควรเพื่อให้เวลานั่งแล้วเนี่ยขาไม่ต้องตั้งชันเยอะนะครับแล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ปรับเอนได้หรือเปล่านะฮะ ปรับเอนได้2ตำแหน่งนะอันนี้คือตำแหน่งแรก ประมาณนี้นี่คือตำแหน่งที่2ปรับเอนได้แบบนี้ตรงนี้ครับมีพนักพิงศีรษะมาให้3ตำแหน่งพร้อมที่วางแขน ตรงนี้มีที่วางแขนด้วยพร้อมที่วางแก้วแบบนี้นะครับแผงข้างก็มาโทนเดียวกับเบาะหน้าครับอุโมงค์กลางไม่มีนี่คือข้อดีของแพลตฟอร์มรถไฟฟ้าครับทำให้พื้นที่ด้านหลังเนี่ยกว้างขึ้นอีกเยอะเลยแล้วก็ดูครับ พวกช่องแอร์มีช่องแอร์มาให้2ช่องนะพร้อมปลั๊กครับไฟบ้านพร้อม USB Type C อีก2ตำแหน่งนะครับแล้วก็เบาะหลังเนี่ยจะมี ที่เก็บเอกสารต่างๆนานาเนี่ยครบครันเลย นะครับ นี่ถือว่า พื้นที่เนี้ยกว้างเหมือนกันนะ <laughs> ที่สำคัญฮะ นี่เฮ้ย ยังอยู่นะ ก็เอา ยังคงเอามาใช้อยู่ในรถยุคแบบนี้นะครับ ลองไปดูด้านท้ายเนี่ยพื้นที่เนี่ยไม่รู้ว่าเปิดได้ไหมนะเดี๋ยวลองกดเปิดกันดู เปิดไม่ได้นะครับแต่ว่าแน่นอนไซส์ของตัวรถแบบนี้ครับพื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยต้องมีที่เราใช้เนี่ยเหลือเฟือแน่นอนเป็นความเนี่ยประสงค์ของรถ SUV และยิ่งคันนี้ครับโฟกัสตลาดอเมริกาซึ่งคนเนี่ยนิยมรถคันใหญ่โตขนของเยอะไปก็ได้ทั้งครอบครัวคันนี้ต้องมีพื้นที่ให้เราใช้เนี่ยได้เยอะแน่ๆ ส่วนขุมพลังคันนี้ครับเสียดายนะเขายังไม่ให้เราเปิดฝากระโปรงข้างหน้านะครับแต่จากสเปคเนี่ยถ้าเราอ้างอิงนะครับจากบนเว็บไซต์ของ Honda เนี่ยเขามีการเปิดเผยว่าเจ้าคันนี้ครับจะวิ่งในระยะทางไกลสุดเนี่ยอยู่ที่ 483 กิโลเมตรนะครับตามมาตรฐาน EPA ของอเมริกา ซึ่งขึ้นชื่อครับว่าเป็นมาตรฐานที่หินโหดที่สุด และน่าจะใกล้เคียงกับการขับจริงในเมืองไทยมากที่สุดนะครับช่องชาร์จอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถแบบนี้นะครับถ้าเราอ้างอิงสเปคครับจากฝาแฝดพื้นฐานที่เขามาใช้เจ้าคันนี้นะครับ กับตัว Chevrolet Blazer EV เนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะเป็นมอเตอร์คู่นะก็คือขับเคลื่อน4ล้อนะครับให้กำลังสูงสุดเนี่ย292 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ประกบครับกับแบตเตอรี่เนี่ยไซส์ใหญ่เหมือนกันนะเขาบอกว่าตัว Blazer แบตเตอรี่เนี่ยขนาดถึง 85 กิโลวัตต์อาวเป็นแบตแบบลิเธียมไอออนก็ต้องมารอดูข้อมูลจริงอีกทีนึงว่าหลังจากเขาเริ่มส่งมอบครับในช่วงต้นปีหน้าแล้วเนี่ยสเปคจะเป็นยังไงจะเหมือนหรือจะต่างจากฝาแฝดเขายังไงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับรถไฟฟ้าคันใหม่ล่าสุดของ Honda เขานะครับผมกับรุ่น prologue นะครับคันนี้เนี่ยแม่งานการพัฒนาทั้งหมดครับอยู่ที่อเมริกา ตัวรถมีความใหญ่โตกว่า CR-V เนี่ยอยู่พอสมควรเลยนะครับรวมถึงแบตเตอรี่เนี่ยที่ระยะทางการวิ่งไกลสุดเนี่ยที่ทำได้เนี่ยน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องรอดูทีนึงครับว่าสเปคที่เขาจะเปิดเผยออกมาจะเป็นยังไงถามว่าโอกาสเข้าไทยเป็นยังไงอันนี้อันดับแรกต้องดูก่อนว่ารถพวงมาลัยขวาเนี่ยจะเปิดตัวเมื่อไหร่เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาขับพวงมาลัยซ้ายนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไซส์ตัวรถมันใหญ่มากใหญ่กว่า Honda CR-V อีกถ้าเอาเข้ามาขายในไทยเนี่ยอาจจะทำราคาลำบากไปสักหน่อยนะครับแต่สิ่งนี้เจ้าคันนี้แสดงให้เห็นว่าค่าย Honda แม้ว่าเป็นค่ายญี่ปุ่นนะครับแต่ก็เอาจริงเอาจังเรื่องรถไฟฟ้าไม่แพ้ค่ายอื่นนะพยายามหา Product ครับเปิดตัวรุ่นใหม่ๆซึ่งแนวทางของเขาเนี่ยคือการทำงานร่วมกันกับ partner ครับที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละท้องที่นะครับเพื่อร่วมกันพัฒนาตัวรถเนี่ยออกมาให้ได้ดีที่สุดภายใต้ต้นทุนที่คุ้มค่าที่สุดนะครับในการเปิดตัวให้ลูกค้าทั่วไปได้ใช้กันนะครับและฝากทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับที่สุดด้วยหากมีข่าวคราวอัปเดตอะไรเกี่ยวกับรถไฟฟ้าของ Honda เราจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันแน่นอนวันนี้ครับผมออฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วนะ